สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน อยู่กับผม The Topic นะครับพิชิตศรีไหมนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับทีนี้ผมทำรายการเชิงวิเคราะห์นะครับ เชิงวิเคราะห์ลงที่ช่องนะฮะก็จะเหมือนหัวข้อเลยก็คือ The Topic ก็คือหัวข้อในการพูดคุย นะครับ EP นี้ผมยังอยู่กับเรื่องของ <coughs> ขออภัยครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะแต่จะไม่ได้พูดถึง เฟส1เฟส2แล้วเพราะว่า EP ที่ผ่านๆมาเนี่ยผมพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ EP นี้ผมจะพูดถึงความเชื่อมโยงนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าการเชื่อมต่อไทยลาวจีนในมุมมอง นะครับในมุมมองแล้วก็ทัศนะของผมนะครับแต่ว่าผมก็จะสรุปนิดนึงว่า ตัวรถไฟฟ้าความเร็วสูงของเราเนี่ยมันเริ่มก่อสร้างมาเมื่อ 21 ธันวาปี 60 นะครับ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนช่วงเดือนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภา นะครับความคืบหน้าในการก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เมื่อต้นปีนะครับเมื่อต้นปีเนี่ยสักประมาณเดือนมีนาไม่ใช่ต้นปีเดือนที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยความคืบหน้าล่าสุดอยู่ที่ 42% โดยประมาณนะครับ 42% แล้วก็คิดว่าอีก 3 ปี เราก็จะมีโอกาสได้ใช้ ระยะแรกก่อนนั่นก็คือกรุงเทพโคราชซึ่งใช้เวลาในการเดินทางชั่วโมงครึ่ง นะครับค่าโดยสารก็ประมาณ500นะครับเฟสที่2ครม.อนุมัติไปแล้วเมื่อวันที่4 กุมภาพันธ์นะครับก็เหลือทำ TOR แล้วก็เปิดประมูลนะครับน่าจะแล้วเสร็จขั้นตอนของการประมูลก็น่าจะประมาณสักเดือนมิถุนาคิดว่าถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะครับถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน ในเฟส2เนี่ยจะใช้ระยะเวลาการก่อสร้างไปอีกประมาณ8ปีนะครับ ปี 78นะครับก็ประมาณ8ปีรวมเฟสแรกเฟส2ก็คือพูดง่ายๆรวมทั้งโปรเจกต์เนี่ยใช้เวลาประมาณอีกประมาณสัก 11-12 ปีนะครับคิดว่าเราน่าจะ ได้ใช้งานนะครับคิดว่าเราน่าจะได้ใช้งาน ทีนี้ EP นี้ผมจะพูดถึง การเชื่อมต่อไทยลาวจีนนะครับ การเชื่อมต่อไทยลาวจีน ยังไงนะเดี๋ยวมาดูกัน แน่นอนอยู่แล้วจุดประสงค์การทำรถไฟความเร็วสูงนะครับรอบนี้ เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่จะมี High Speed Railway High Speed Train ที่ออกต่างจังหวัด นะครับปกติเรามีอยู่แล้วแต่เป็นรถไฟรางคู่ที่เป็นรถไฟแบบทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ารูปแบบของรถไฟรางจะเป็นยังไงใช่ไหมครับคือมันก็มีแต่มันเป็น แบบเดิมแล้วมันไม่ใช่ High Speed Train มันไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงเพราะนั้นรอบนี้ Mega Project ครั้งนี้มันจะมีความสำคัญเพราะว่า เส้นทางเนี่ยมันจะเชื่อมโยงจากกรุงเทพนะครับไปถึงหนองคายนะครับ ไปถึงหนองคายก็คือจังหวัดทางภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดกับสปป.ลาว นะครับในส่วนของสปป.ลาวเองเขาเดินหน้าโปรเจกต์นี้จบไปแล้วนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เปิดใช้งานอยู่ นั่นก็คือโปรเจกต์รถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนนะครับผ่าน เชื่อมไปที่คุนหมิงนะครับทางตอนใต้ของประเทศจีน ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ business นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐ state กับ state นะครับมันเกี่ยวพันทั้งหมด กับการพัฒนาครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่า นักลงทุนนะครับหรือผู้รับเหมาหนึ่งในนั้นที่ได้งานโปรเจกต์นี้ก็คือมาจาก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนหรือประเทศจีนนั่นแหละเอาสั้นๆเลยนะครับประเทศจีนทีนี้จะมาพูดถึง คือผมลองจินตนาการว่าถ้าสมมุติเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าสมมติโปรเจกต์นี้จบ นะครับ ขาเที่ยว นะครับคนที่จะไปเที่ยวคุนหมิงคนที่อยากจะไปเที่ยว12ปันนา คนที่อยากจะไปเที่ยวหลวงพระบางคือถ้าไปเวียงจันทร์เนี่ย มันโอเคแหละนะครับเราสามารถที่จะข้าม สะพานมิตรภาพไทยลาวที่หนองคายได้ แต่เพียงแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่อยู่กรุงเทพล่ะนะหรือคนที่อยู่ ภาคอื่นๆนะครับที่อยากจะไปเที่ยวและอยากจะใช้บริการของรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับเพื่อดูบรรยากาศสองข้างทาง เพื่อชมทิวทัศน์อันนี้พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะเพราะผมมองว่าการลงทุนครั้งนี้เมกะโปรเจกต์ครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของ การท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้มีเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียว มันมีในเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับเหมือนที่ผมเคยพูด EP ที่แล้วสมมุติว่าบริษัทมา set up company อยู่ในจังหวัดที่มีสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเพราะฉะนั้นความเจริญมันก็ถูกกระจายออกมาแม้กระทั่งในเรื่องของผู้คนเองก็จะ move ออกมาทีนี้อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดก็คือ planning ของคนภาคอีสานในมุมมองของผมนะครับ ถ้าใครให้ความสนใจเรื่องนี้เนี่ยสามารถที่จะวางแผนอนาคตได้เลยนะว่าเฮ้ยอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยรถไฟฟ้าความเร็วสูงจะออกสู่ต่างจังหวัดแล้วนะ โคราชจะมีสถานีนะบัวใหญ่จะมีสถานีนะ บ้านไผ่จะมีสถานีนะ ขอนแก่นจะมีสถานีนะอุดรหนองคายจะมีสถานีทุกๆเนี่ยนะฮะโคราชบัวใหญ่บ้านไผ่ขอนแก่นอุดรหนองคาย6สถานีเพราะฉะนั้น บริเวณ6สถานีนี้เนี่ย ผมความเจริญผมคิดว่างานก็จะมาด้วยความเจริญก็จะมาด้วยผู้คนก็จะมาด้วย business ก็จะมาด้วยการท่องเที่ยวก็จะมาด้วย อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะตามมาด้วยเพราะฉะนั้นมุมมองของผมต่อคนภาคอีสานผมเองเป็นคนภาคอีสานเป็นคน จังหวัดศรีสะเกษนะครับปัจจุบันอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ย เรามองว่าเฮ้ยในอนาคตลูกหลานของเราสามารถที่จะ planning เรื่องของการเรียนได้ยกตัวอย่างเรา planning มุ่งเป้าไปที่ขอนแก่นที่ผมเคยพูดเรื่องของเซ็นทรัลจะทำห้างที่2ในจังหวัด เป็นจังหวัดแรกที่จะมีเซ็นทรัล2ที่มุมมองเราไม่ได้มองแบบเฮ้ยดีใจมีห้างใหญ่นะแต่มุมมองเรามองว่าเฮ้ยแสดงว่าทุนใหญ่ขนาดนี้ต้อง เขาเรียกว่า คำนวณแล้วว่า การลงทุนครั้งนี้คุ้มค่า สำหรับปัจจุบันและอนาคตนะครับยิ่งอนาคตถ้าสมมติมีสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูง เมืองก็จะขยายตัวออกไปอีก นี่คือเราสามารถที่จะมอง การขยายตัวการลงทุนของทุนใหญ่ได้ เพื่อเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยนี่ทุนใหญ่ ถ้าทุนใหญ่ถ้าเขาลงทุนแล้วไม่มีกำไร แน่นอนว่าคงไม่มีใครทำนะครับ feasibility นะครับ feasibility คือความคุ้มค่าในการลงทุน มันจะต้องมีและระดับเมกะโปรเจกต์ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นหันมามองเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับโอเค การวางแผนชีวิตเดี๋ยวเรามาคุยกันใน EP ต่อๆไป นะครับผมจะมาแลกเปลี่ยนในมุมมองทัศนะของผม ทีนี้พูดถึงการเชื่อมต่อนะฮะการเชื่อมต่อไทยลาวจีน ถ้าสมมติเสร็จเนี่ยเชื่อมต่อ มีอีกทางในการเชื่อมต่อนั่นก็คือรถไฟความเร็วสูงปัจจุบันเราก็เชื่อมต่ออยู่แล้วใช่ไหมฮะอาจจะเป็นการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว โดยรถโดยสารหรือโดยเครื่องบินนะครับหรือโดยเครื่องบินเรามีการเชื่อมต่อกันอยู่แล้วแต่ การมาของรถไฟฟ้าความเร็วสูงมันจะพลิกโฉมเพราะว่าสมมติผมเดินทางจาก ประเทศไทยบ้านเราใช่ไหมครับต้องการไปที่คุนหมิง ก่อนตอนที่เข้าประเทศจีนเราจะเห็นเข้าประเทศลาวก่อน เราจะเห็นทิวทัศน์สองข้างทาง นะครับนี่คือความสุนเขาในมุมมองผมผมขออนุญาตใช้คำว่าสุนทรียภาพในการเดินทาง เราจะ เมืองท่องเที่ยวได้ด้วย สมมติไป drop ที่หลวงพระบางนะครับโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูง สามารถไปและกลับนะ กลับก็กลับรถไฟความเร็วสูงไปก็ไปรถไฟความเร็วสูง นั่นมันเป็นการเดินทางที่เหมือนผมเคยพูดเรื่อง security นะครับแน่นอนว่าถ้าคุณใช้ระยะเวลาอยู่บนท้องถนนน้อยเท่าไหร่ security ก็ safety ก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น คนถึงนิยมเดินทางด้วย เครื่องบินนะครับ แต่แน่นอนว่าหลายๆคนชอบเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวรถยนต์ประจำทางก็ แล้วแต่อันนี้มันเป็นแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง ผมคิดว่า save นะครับ save ค่าใช้จ่ายได้ในเรื่องของค่าน้ำมัน ในเรื่องของเวลาที่ใช้บนท้องถนน นะครับเพราะว่ารถไฟ มันไม่ได้แบบ สวนกันไปสวนกันมาถูกไหมฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ มันเป็นลักษณะแบบกี่รางสวนไปสวนมาอะไร อันนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ไปดูสเปคอีกทีนึงว่าเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ ผมว่ามันมีความปลอดภัยสูง แล้วก็มันมีความน่าตื่นเต้นน่าเดินทาง อันนี้พูดในเรื่องของการเดินทางนะครับ ยังไม่รวมไปถึงการเดินทางไปดีลการติดต่อธุรกิจ หรือการทำเขาเรียกว่าการทำทัวร์ไม่รวมถึงอาชีพไกด์ในแต่ละจุดที่รถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้า drop แล้วก็ในแต่ละเมืองที่เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าผ่านนะครับ ในเรื่องของไกด์ทัวร์ในเรื่องของบริษัทนำเที่ยวในเรื่องของบริษัทการค้าการลงทุนระหว่างประเทศนะครับ พวกนี้สามารถที่ใช้เส้นทางนี้แล้วก็ผมมองว่านี่คือสิ่งที่จะได้ผลประโยชน์ที่จะได้กลับมา ในเรื่องของการ maintenance อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ โคราช กรุงเทพโคราชหนองคาย ข้ามไปเวียงจันทร์ ข้ามไป drop ที่หลวงพระบาง ไปสถานีบ่อเต็นนะครับ ก็คือไปด่านสุดท้ายของก่อนที่จะออกจากประเทศลาวแล้วโมฮานของประเทศจีนไป 12 ปันนาของจีน เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากๆ แล้วก็ปูเออร์ใช่ไหมฮะ ก่อนที่จะขึ้นไปถึงคุนหมิง ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะพูดใน EP นี้ก็คือในเรื่องของ immigration ในเรื่องของการเดินทาง แน่นอนว่าเราผ่านเข้าในแต่ละประเทศ เราจะต้องผ่านตมผ่าน immigration ของแต่ละที่แต่ละประเทศใช่ไหมครับ เพื่อสแตมป์นะครับ ก่อนที่จะออกจากประเทศไทยเราก็ต้องสแตมป์ก่อน พี่ๆเชื่อไหมครับเรื่องนี้ผมเทียบเคียงกับแม้อาจจะเป็นคนละเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยว แต่ก่อนเนี่ยบ้านผมอยู่ที่ศรีสะเกษเนี่ยในยุคที่ไทยแล้วก็เขมรเนี่ย ดูแลร่วมกันปราสาทเขาพระวิหารนะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นฝั่งไทยทั้งหมดเลย ฝั่งไทยขึ้นง่าย การคมนาคมสะดวก การเดินทางสะดวกฝั่งไทย แล้วก็หลาย ๆ สิ่งหลายๆอย่างเรื่องสาธารณูปโภคนะครับ เรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน เรื่องข้าวปลาอาหาร เรื่องอะไรก็แล้วแต่ นักท่องเที่ยวจะ drop ที่ฝั่งไทยนะครับ ตอนนั้นมันจะมีเก็บค่าผ่านอยู่ 2 ทางก็คือ เก็บไทยก่อนที่จะขึ้นปราสาทพระวิหารเขมรจะเป็นคนเก็บ เราก็ยินดีที่จะจ่ายนี่คือการดูแลร่วมกัน ตรงที่มันเป็นหลุมตรงหน้าด่านขึ้นปราสาทพระวิหารนะครับก็จะมีร้านค้าของคนเขมรเต็มนะครับมาขายสินค้าที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็คือยกตัวอย่างเหมือนกันคือว่า ก่อนที่เรา จะข้ามนะครับไปสปปลาวนะครับ เราต้องสแตมป์นะครับสแตมป์ทีนี้มุมมองของผมก็คือนักท่องเที่ยวจะมา drop ที่ประเทศไทยนะครับปัจจุบันนี้ drop อยู่แล้วแหละ แต่จะ drop เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าสามารถที่จะเดินทางได้สะดวก มีตัวเลือกในการ เดินทางท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น มีตัวเลือกในการเดินทางไป deal business เพิ่มมากขึ้น มีตัวเลือกในการเดินทางไป ไม่ว่าจะเป็น whatever you want to do, so many ways, so many choice you can use for everything you want to do ใช่ไหมฮะ ก็คือมันจะมี channel ให้เลือกเยอะมากขึ้นในการเดินทาง นะครับในการที่จะดีลธุรกิจในการที่จะไปท่องเที่ยวในการที่จะดีลกับบริษัททัวร์ในการที่จะดีลกับไกด์อะไรก็ว่าไป whatever เหมือนที่ผมบอกนะฮะ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็จะมา drop ที่ประเทศไทย แล้วก็เดินทางโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูง สิ่งที่มันจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ immigration การตรวจคนเข้าเมือง ความสะดวกสบาย คือมันไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบในการเดินทางหลายครั้งใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าแน่นอนว่ามันจะมี drop point ในการที่จะต้องไป stamp ก่อนที่จากกรุงเทพก็ไป drop ที่หนองคาย stamp นะครับก่อนที่จะเข้าสปปลาวก็ไป drop ที่เวียงจันทร์นครหลวงเวียงจันทร์สแตมป์ผมคิดว่าตม immigration ก็คงจะอยู่ที่สถานี รถไฟฟ้านั่นเลย ในแต่ละจุดๆที่มีสถานีนะครับพอเราไปที่นครหลวงเวียงจันทร์นะฮะทีนี้สมมุติเราจะไปลาวนะครับแน่นอนว่าทุกท่านอาจจะไปเที่ยวหลวงพระบางอาจจะทำไปเที่ยวไปเที่ยวได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับสุดท้ายเราจะไป drop ที่บ่อเต็นบ่อเต็นจะเป็นสถานีสุดท้ายของสปปลาวก่อนที่จะข้ามไป ประเทศจีนนะครับก็ไป drop ที่โมฮาน คือ drop บอเต็นก็ต้อง immigration อีกรอบหนึ่ง drop โมฮานก็ต้อง immigration ทีนี้ก็ยาวไปถึงคุนหมิง คุณก็จะต่อไปปักกิ่งไปกวางโจวซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจของจีน นี่คือผมคิดว่านี่คือ fast track นี่คือ special way ที่น่าสนใจ นะครับแน่นอนว่าบางคนก็จะเดินทางด้วยรถเครื่องบิน หรือบางคนก็จะเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่เลือก เพราะฉะนั้น choice นี้ถ้าพูดที่เรื่องของค่าใช้จ่าย กรุงเทพไปถึงคุนหมิงเลยนะ กรุงเทพไปถึงคุนหมิงแบบไม่ต้องเปลี่ยนรูปแบบในการเดินทางนะครับ เดินทางโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยผ่านขั้นตอนศุลกาผ่านขั้นตอน immigration ของแต่ละประเทศเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 14 ชั่วโมงนะครับค่าโดยสาร 3,804 บาท โดยประมาณนะครับ 3,804 บาท โดยประมาณ นี่คือสิ่งที่ น่าสนใจมากทีเดียว ผมก็ว่านี่คือราคาที่น่าสนใจมากๆ กรุงเทพหลวงพระบาง 1,857 บาท ใช้เวลา 6 ชั่วโมง 15 นาทีโอ้โหการเดินทางท่องเที่ยว ผมว่าในมุมมองของผมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ กรุงเทพเวียงจันทร์4ชั่วโมงครึ่ง 1,236 บาท คุณได้นั่ง รถไฟฟ้าความเร็วสูง ชมทิวทัศน์สองข้างทาง นะครับ และผมคิดว่าเวลาค่อนข้างชัวร์เวลาค่อนข้างตรง นะครับ ไม่ต่างจากการเดินทางโดยเครื่องบิน เพราะฉะนั้นด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็จะมีหนองคายเวียงจันทร์นะฮะ บอเต็นโมฮาน พูดถึงว่าออกนอกประเทศเข้าประเทศออกนอกประเทศเข้าประเทศกลับมา ไปกลับก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆ นี่คือความ cooperate นี่คือการร่วมมือระหว่างประเทศ นี่คือการเชื่อมนะครับ นี่คือ เป็นความร่วมมือระหว่าง state กับ state รัฐต่อรัฐ เป็นความร่วมมือระหว่าง B2B business to business ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ และปัจจุบันเกิดขึ้นอยู่แล้ว นักลงทุนไทยไปลงทุนในลาว ลงทุนใน จีนก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่นี่คือความท้าทายว่าเนื่องจากเม็ดเงินการลงทุน มูลค่าหลายแสนล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตรวจสอบบริษัทที่ได้เป็นผู้รับเหมาพูดตรงๆบ้านเราบริษัทเป็นผู้รับเหมาสเปคของวัสดุ ในเรื่องของการตรวจงวดงานความสำเร็จของงวดงาน เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเฟสแรกกรุงเทพโคราชเนี่ยมันเลยมาแล้วประมาณ 5-6 ปี 7 ปีนะครับปี 60 เนี่ยพูดง่ายๆ 60ถึง67 68 ก็ 7 ปีจะ 8 ปีแล้วนะเอาก็ 7 ปี เพราะว่าเริ่ม ปลายปี 21 ธันวาคม 60 ใช่ไหมครับก็ 7 ปีแล้วณปัจจุบันก็ได้ 42%นะครับแต่อย่างน้อยเราก็ดีใจที่มันมีความคืบหน้านะฮะนี่คือเรื่องราวที่อยากจะนำมาแบ่งปัน ในมุมมองผมคือว่ามันจะทำให้เกิดความ ทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น เราสามารถที่จะเดินทางไปเที่ยวสปปลาวนะครับไป 12 ปันนาแน่นอนว่าผมคงจะต้องหาโอกาสสักครั้งที่จะไป 12 ปันนาแล้วก็คุนหมิงนะครับโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูงในอนาคตนะอีกประมาณ 11-12 ปีนะครับถึงจะได้ใช้ถึงตอนนั้นก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่นี่คือเรื่องราวดีๆ ทุกคนนะครับ ผมคิดว่าเราให้กำลังใจนะครับคนที่รับผิดชอบโปรเจกต์นี้แล้วก็ร่วมกันมอนิเตอร์นะครับร่วมกันติดตามความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องนี้นะฮะเรื่องความสนใจเรื่อง immigration นะครับส่วนขั้นตอนอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ